พี่สายหยุดบอกงานนี้มีเกมพลิก
เขาเอาเงินมาเนี่ยเอาจากพี่อ้อยจริงไหมจริงแต่มันไม่ได้มีบอกว่าต้องคืนกันเมื่อไหร่แบ่งกำไรให้กันหรือเปล่า
โดยตั้มได้เล่าให้พี่สายหยุดฟังว่าตอนไปหาพี่อ้อยที่ฝรั่งเศสเข้าไปขอเงินบอกอยากนำมาทำธุรกิจเพื่อครอบครัวตอนนั้นพี่อ้อยก็ลั่นว่าเดี๋ยวพี่ให้เองเงินแค่นี้จิบจิบโดยบอกจะเอามาทำหวยออนไลน์
คุยกันที่ฝรั่งเศสก่อนว่าจะลงทุนเขาถามใช้เยอะไหมษิทราบอก2 ล้านยูโรเอ้ยก็ไม่เยอะนี่เดี๋ยวพี่ให้พูดอย่างนี้
ผ่านไปได้ไม่นานเลขาของพี่อ้อยก็ถามว่าเจ๊อ้อยจะได้หุ้นเท่าไหร่และได้อะไรจากการลงทุนในครั้งนี้บ้างซึ่งตั้มก็ตอบชัดว่าไม่ได้ผมลงทุนคนเดียว
พี่อ้อยจะได้อะไรบ้างจากการลงทุนครั้งนี้ทนายตั้มตอบกลับไปว่าไม่ครับผมลงทุนคนเดียว
อันนี้เป็นโครงการเล็กๆผมจะลองทำดูก่อนเดี๋ยวพี่อ้อยค่อยทำโครงการใหญ่ๆดีกว่าจะได้สมฐานะพี่อ้อย
พี่อ้อยทำโครงการใหญ่ๆดีกว่าจะได้สมฐานะพี่อ้อยลงทุนเงี้ยผมทำเองครับวันที่คุยนี่คือ29 มกราคม
ซึ่งก่อนหน้านี้ตั้มก็เคยโชว์บางส่วนให้อาจารย์ยิ่งศักดิ์ได้ดูบอกว่าถ้าเปิดเต็มๆเมื่อไหร่มีจอดแน่
บางอย่างเนี่ยผมไม่อยากจะเปิดให้สื่อเห็นหรือว่าอะไรนะครับ แต่ผมคิดว่าไอ้หลักฐานตัวนี้ผมตบทีเดียวจอดหมด
ฟังแล้วก็บอกได้คำเดียวว่ารู้วิชามันดีแบบนี้นี่เองหาทางหนีทีไล่ไว้เสร็จสับย้อนกลับไปชมวันหวานที่เจ๊อ้อยกับน้องตั้มยังรักกันชื่นมื่นชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้โมเมนต์เซอร์ไพรส์วันเกิดก็อบอุ่นมาก ขณะที่เส้นทางเงิน 39 ล้านของเจ๊อ้อยที่หายไปนั้นเจ้าหน้าที่ก็ได้ตามสืบพบคนลากกระเป๋าไปถอนเงินที่แบงก์เป็นหญิงและกาดตามประกบเชื่อว่าอีกไม่นานคงได้มีคนตามตั้มเข้าไปอีกเพียบแน่นอน
เชื่อว่ามีเนื่องจากมีรูปภาพบุคคลที่เกี่ยวข้องตำรวจเขามีหลักฐานเพียงพอแล้ว
ส่วนชีวิตด้านในของตั้มและภรรยาแม้ต้องแยกจากกันแต่เจ้าหน้าที่ก็เผยว่าทั้งคู่ปรับตัวได้ดีมีเครียดบ้างแต่คงไม่เท่าเจ๊อ้อยที่เคยรักและเมตตาตั้มเหมือนคนในครอบครัว
คือว่าพี่รักตั้มเหมือน family อะพูดง่ายๆเพราะตั้มทำเรื่องทุกอย่างให้ครอบครัวเรา
ไว้ใจทุกอย่างถึงขนาดเคยมาตั้งโต๊ะแถลงเคียงข้างตั้มยืนยันความบริสุทธิ์ว่าชีวิตหรูหราและแบรนด์เนมนั้นได้มาเพราะพี่ให้ล้วนๆ
ที่ตั้มไปเมืองนอกนะ พี่ออกค่าใช้จ่ายทุกอย่าง first class นั่งพี่จ่ายหมด
สมกับคำที่ว่ายามแรกรักน้ำต้มผักยังว่าหวานมาวันนี้กลายเป็นกินบนเรือนขี้บนหลังคาซะแล้ว
ไม่คุยแล้วนะ สายลุยไม่คุยให้เสียเวลาค่ะ ไม่รับไกล่เกลี่ยใดๆทั้งสิ้นแล้วด้วย
ส่วนอีกประเด็นที่โซเชียลพากันจับตานอกจากจะได้เจอบอสพอแล้วตั้มยังมีโอกาสจะได้เจอโจ้หรือไม่แม้จะอยู่กันคนละที่แต่ก็เชื่อว่าโจ้เองคงจะคิดถึงตั้มไม่น้อยเรียกได้ว่าตั้มมีโจทย์มากมายทั้งด้านนอกและด้านในกันเลยขยันสร้างมิตรขนาดนี้ไม่แปลกที่จะมีแต่คนคิดถึงค่ะ
แล้วก็เลยถามไปว่ายังแค้นอยู่เหรอ มันบอกว่าเพราะทนายตั้มเนี่ยมันเลยติด
ขณะที่ผู้มีความรู้ก็ออกมาวิเคราะห์ว่าตอนนี้ตั้มลำบากแล้วคนทั่วไปยังเอ๊ะแล้วเบื้องบนที่เที่ยงธรรมจะไม่เอ๊ะด้วยเหรอคะเนี่ย